รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมนี่คือ 168 ชั่วโมงทุกค่ำคืนวันอาทิตย์ทางไทยทีวีสีช่อง 3 ผมวิบูลย์ลีรัตนจร วันนี้เป็นครั้งที่ไม่กี่ครั้งของรายการเราที่เราอยู่กับแขกรับเชิญเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว คือการทำเทป 2 ตอนเนี่ยเรื่องราวของแขกรับเชิญต้องน่าสนใจจริงๆ สัปดาห์ที่แล้วเราคุยกันเขาเป็นทั้งคนที่แข่งรถเขาเป็นคนที่สะสมรถมีวิธีคิดในการใช้ชีวิตที่คิดบวกและดีมากๆ สัปดาห์ที่แล้วใครที่ไม่ได้ชมกลับไปดูย้อนหลังทาง YouTube Channel Search Group Official ได้ แขกรับเชิญของเราวันนี้คุณพลัมชนัทภัคเวโรจน์อยู่กับเราอีกครั้งหนึ่งครับ สวัสดีครับพลัมครับ
สวัสดีครับพี่อาร์มครับ
วันนี้คุยเรื่องแว่นล่ะนะครับ
ครับพี่
ไม่ไปเรื่องอื่นแล้ว ผมเนี่ย แน่นอนเป็นคนชอบแว่น
ครับ
มีแว่นหลากหลายยี่ห้อแน่นอนเป็นยี่ห้อของต่างประเทศอะเนาะแต่พอมาถึงถามว่ามีคนไทยทำแว่นบ้างไหม
ครับ ครับ ครับ
ไม่เจอเลยนะพลัมก็มาเจอที่เฮ้ยพลัมทำแว่นกับโจอี้บอย แว่นยี่ห้อ DECK
ครับผม
เมื่อตอนที่แล้วคุณบอกผมมาจากอะไรนะ
ครับ
DECK
คือผมกับโจอี้บอยครับแล้วก็เพื่อนอีกคนหนึ่งคุณต่อ
ครับ ครับ
นะครับเราเรียนเซนต์โดมินิกด้วยกัน
ครับ
เราเล่นสเก็ตบอร์ดมาด้วยกันนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าเราอยู่กลุ่มเดียวกันยังสนิทสนมกันอยู่นะครับเราก็เลย คุณโจ้อ่ะก็มีไอเดียว่าเอ้ยเราหาอะไรทำกันไหม
ครับคุณโจ้คือโจอี้บอยครับ
คุณโจ้คุณโจอี้บอยนะครับเรา
นะเพื่อนเรียนอยู่รุ่นเดียวกัน
ใช่ใช่เล่นมาด้วยกันเติบโตกันมาด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วก็เอ้ยหาอะไรทำกันไหม
นะ ครับ
ก็คุยกันไปคุยกันมาก็แบบว่าเอ้ยคุณโจ้เขาชอบแว่นตากันแดด ใช่ไหมครับเขามีความรู้เขารู้ว่าเลนส์แบบนี้ใส่สบายแว่นต้องมีสันจมูกแบบไหนน้ำหนัก
แต่แว่นคุณใส่สบายจริงๆนะนี่ผมใส่แล้วมีความรู้สึกว่าโอ้โห
น้ำ ครับน้ำหนักเป็นยังไง
แว่นได้มาตรฐานมากเลยอ่ะ
แล้วก็เลนส์ที่ดีเนี่ยครับมีคุณสมบัติอะไรบ้าง นะครับผมก็บอกว่าเอ้ยจริงๆอันนี้ดีนะเพราะว่ามันอย่างน้อยเนี่ยมัน มีจุดเริ่มต้นให้เราเริ่มหาข้อมูล
ครับ ครับ
นะครับเราก็เริ่มหาข้อมูล ประกอบกับว่าอย่างที่เมื่อกี้เรียนพี่อาร์มไปครับเราเล่นสเก็ตบอร์ดมาด้วยกันเราก็เลยใฝ่ฝันคือเราเคยเห็นคลิปใน YouTube อะครับว่าฝรั่งเนี่ยเขาเอาสเก็ตบอร์ดเก่าๆเนี่ยพี่ที่หักบางทีเราเล่นแรงๆแล้วสเก็ตบอร์ดมันหักมาตัดเป็นแว่นแล้วบอกเฮ้ยมันเท่จังเลยอะอะไรเงี้ย
อ๋อ คือแผ่นไม้สเก็ตบอร์ดเอามาทำเป็นแว่น
ใช่ ครับผมไอ้แผ่นไม้เนี่ยครับ ภาษาที่เขาเรียกในการเล่นสเก็ตบอร์ดเขาเรียกว่า deck
อ๋อคือ DECK
เขาเรียกว่า deck
ก็เลยเป็นที่มา
ใช่เขาเรียกว่า deck อย่างถ้าเกิดว่าดูที่โลโก้ครับอันนี้ก็คือเป็นสเก็ตบอร์ด แล้วก็นี่เป็นจุดที่ล็อก
อ๋อเออจริงนะจริงจริงจริง
เป็นจุดที่ล็อกน็อตของล้อ
ครับสเก็ตบอร์ดนะ
เป็นรูปสเก็ตบอร์ด
อ๋อพอคุณบอกคุณ
นะครับ เราก็เลยเหมือนกับว่าเอ้ยถ้าเกิดเราเอาไม้สเก็ตบอร์ดก็คือ Canadian Maple Wood เนี่ย ที่เขาเรียกว่าเป็น plywood เป็น layer นะครับ7ชั้นนะครับอย่างถ้าดูพี่อาร์มดูมันจะเป็นไม้สเก็ตบอร์ด 7ชั้น
อย่างอันนี้ อ๋ออันนี้เป็นไม้เลยอ่ะ
ใช่ใช่
ครับเออนี่ดูดิดูดิคุณผู้ชมนี่เป็นไม้
ครับผมเป็นไม้ ครับผม
ก็คือ นี่เป็นไม้สเก็ตบอร์ด
ไม้สเก็ตบอร์ดเลยครับ Canadian Maple Wood
มันเบามากนะคุณผู้ชมดูดิ
ครับ เนี่ยเราถ้าเกิดเรานับไป 1 2 3 4 5 จนถึงสันจมูกตรงนี้ครับจะมี 7 ชั้นเท่ากับแผ่นสเก็ตบอร์ด
โอ้โหเท่มาก
แต่ว่าคือ เราไม่สามารถจะไปหาแผ่นสเก็ตบอร์ดที่มันหักครับ
อืม
มาทำแว่นได้เยอะ
ครับ
เราก็เลย sourcing เราซื้อแผ่นไม้ Canadian Maple Wood เนี่ยฮะ แบบที่ยังไม่ได้ตัด
ที่เขายังไม่ได้ตัดแล้วเอามาทำสเก็ตบอร์ดเนี่ยเอามาทำแว่นโดยเฉพาะเลย
ที่ ใช่ ใช่ก็คือว่าไม้ต้นเมเปิลเนี่ยครับที่แคนาดาเนี่ยคือเหมือนเป็นต้นไม้เศรษฐกิจของเขาแต่ว่าคือต้นไม้พอใช้งานไปละเหมือนต้นยางเรากรีดยางมาถึงระยะหนึ่งก็
ครับ
เขาเรียกว่าน้ำไซรัปเนี่ยอาจจะน้อยลง
อืม
นะครับตัวไม้เขาก็มาดูซิว่าเอาไปทำอะไร
ครับ
เขาก็เนื่องจากว่าผิวของ Canadian Maple Wood เนี่ยมันจะมีลักษณะบางเขาก็เลยต้องเอามาต่อเป็นชั้นๆที่เขาเรียกว่า plywood สำหรับสเก็ตบอร์ดเนี่ยมันจะมี 7 ชั้นครับผม
อืม
ความน่าสนใจของเขาก็คือว่าแต่ละชั้นเนี่ยเราสามารถใส่สีลงไปได้
อืม
ชั้นที่ 1 สีเหลืองชั้นที่ 2 สี
อืม อืม
ไม้ชั้นที่ 3 สีแดงชั้นที่
อืม
4 สีดำ
อืม
แล้วพอถึงเวลาเราเอามากลึงครับผมพออย่างยกตัวอย่างอย่างอันนี้นะครับพี่อาร์ม
ครับ
พอเรากลึงเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นไม้แต่ละชั้นที่มีสี
ลายมันโอ้โหเท่มากเท่มาก
ออกมานะครับอันนี้ก็คือพอเราทำเป็น
อืม
mock up ไอเดียขึ้นมาแล้วเราก็นำพาไปสู่การผลิตจริงเนี่ยเราใช้เวลาประมาณปีหนึ่ง
ครับ
ถึงจะได้แว่นตัวอย่างออกมานะครับ
คุณ นำไม้จากประเทศ
แคนาดา
แคนาดาแต่ว่ามาทำการกลึงมาทำโดยช่าง
ครับผม ตอนช่วงแรกคือใช้คนไทยนี่แหละ
อ่า
ใช้โรงงานง่ายๆ
ครับ
คิดเป็นไอเดียนะครับว่าเราก็ศึกษาว่าโอเคแว่นตาปกติมีความกว้าง 145
แต่คุณใช้เวลาปีหนึ่งเลยนะ
มันยาก
ในการที่จะศึกษาที่เอามาได้แบบนี้
ครับก็คือว่าเหมือนกับว่าการที่เราจะเอาเลนส์เข้าไปในไม้เนี่ยครับ
อืมโอ้มันไม่ง่ายไม่ง่าย
คือมันจะต้องมีการเซาะร่องประมาณหนึ่ง
ครับ
นะครับแล้วเราก็ค่อยๆศึกษาว่าเราจะจอยขาแว่นยังไง
อืม
นะครับแล้วอย่างที่สำคัญคือเราทำเป็นขาสปริงคือเวลา
โอ
ใส่เนี่ยครับพี่มั้นจะสบาย
ยิ่งจับของคุณยิ่งมีอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะมากขึ้น
สบายตัว เหมือนปกติแว่นมันก็อย่างนี้แล้วอันนี้มัน ครับมันมี
ครับที่สำคัญเลนส์คุณด้วยผมว่าเลนส์คุณดีมาก
ใช่ ครับ
อย่างเลนส์นี่นำมาจาก
ปัจจุบันเนี่ยครับฮ่องกงเนี่ยครับเขาจะเป็นศูนย์รวมของ world เขาเรียกว่า World Optical นะครับสมมุติว่า อิตาลีคุณอยากจะซื้อเลนส์คุณก็ต้องบินมาที่ฮ่องกง
อืม
นะครับเพราะว่าฐานการผลิตใหญ่เนี่ยอยู่ที่เมืองจีน
ครับ
ฮ่องกงก็คือเหมือนเป็น hub center นะครับเราก็ต้องบินไปที่นั่นแล้วเราก็ไปเรียนรู้ศึกษาว่าแบบว่าโอเค เลนส์แว่นกันแดดมีอะไรบ้าง นะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยคุณโจโจอี้บอยอ่ะเขาก็บอกว่าเฮ้ยพอเราทำแว่นกันแดดเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เราจะทำให้ ลูกค้า ที่แบบเฮ้ยแว่นแบรนด์ไทยมันจะดีเหรออะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกเลนส์ที่ดีที่สุดก่อน
อืม
นะครับเราก็ต้องเลือกว่าบริษัทไหนผลิตเลนส์อะไรและที่สำคัญคือเราอยากจะได้น้ำหนักเบาเพราะฉะนั้นมันต้องเป็นเลนส์พลาสติก
ครับ
ที่มีความโปร่งแสงและโปร่งใสค่าหักเหของแสงเนี่ยครับ ใกล้เคียงกับกระจก มันจะทำให้เราใส่สบายตารวมถึงสามารถกรองแสงกรองรังสีอะไรเงี้ยครับได้ในปริมาณที่ ถูกสุขลักษณะความปลอดภัยกับ
ดีมากเลย ไม่ง่ายนะกว่าที่แบบเราจะได้แบบแว่นเป็นแบรนด์ของตัวเราเอง
สายตา ครับ จะมันก็คือว่าพอเหมือนคล้ายๆเราศึกษาครับพี่คือเหมือนคล้ายๆว่าเหมือนมันกลายเป็น
ครับ
เหมือน muscle memory ของเรามันก็กลายเป็น
ครับ
brain memory ของเรา เหมือนเวลาเราเล่นรถเก่าเราก็จะ
อืม
ลึกลึกลึกเอาเจาะลงไปอีกนิดนึงอันนี้เขาทำยังไงอ่ะเราก็เริ่มลงอ้าวอ๋อเลน
อืมอืม อืม แล้วทำให้มันดีที่สุด
ใช่เลนเป็นอย่างนี้อ๋อพลาสติกมันมีกี่ประเภทอ้าวแว่นตลาดนัดเป็นยังไงแว่นยี่ห้อดังทำยังไง
อืม อืม
เลนส์เขาจุดเด่นของเลนส์ก็คืออะไร
แล้วถ้าเป็นของเราเราก็อยากทำให้ดีที่สุดถึงอยากบอกคุณผู้ชมบอกว่าในการที่เราจะมีธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งและจะให้ประสบความสำเร็จมันไม่ง่าย
ใช่ใช่ใช่ ครับ ครับ
นอกเหนือจากคุณต้องศึกษาดีที่สุดมีข้อมูลที่ดีที่สุดแล้วต้องลงมือทำอันนี้เป็นความภูมิใจคนไทยนะครับคุณมีแว่นที่เป็นสัญชาติไทยของตัวเองแล้วถ้าคุณเป็นสายแว่นพลาดไม่ได้นะฮะในการพูดคุยวันนี้สักครู่หลังโฆษณากับแขกรับเชิญของเราเจ้าของแบรนด์ที่มีชื่อว่า DECK ครับ
สนับสนุนโดย สิงห์คอร์ปอเรชั่น บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน สนับสนุนโดย
เดย์แฮร์ แชมพู
ชาขาวผสมสมุนไพรตราเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์
คุณผู้ชมครับนี่คือ168ชั่วโมงในค่ำคืนวันนี้เราคุยกับเจ้าของแบรนด์แว่นคุณพลัมคุณเป็นเจ้าของแบรนด์แว่นสัญชาติไทยที่ชื่อว่า DECK ร่วมคุณโจอี้บอย
อ่า ครับ ครับก็คือมีคุณโจอี้บอยคุณต่อพัฒน์ณรงค์ชัยกุลที่เป็นเพื่อนร่วมกันก็คือเป็น
อันนี้เป็นความภาคภูมิใจของผมนะทุกวันนี้ใช้โรงงานในไทย
ครับ
ใช้คนไทยทำ
ก็เรามีทั้งสองแบบครับก็คือว่าตอนนี้เราเริ่มขยับเป็นมีแว่นพลาสติกที่ทำจากอะซิเตทเพราะว่าคือพอเราเริ่มแข่งรถใช่ไหมครับ
อืม อืม
แว่นไม้อาจจะไม่เหมาะกับการอีกกีฬาที่เราสนใจนะครับอย่างคุณโจ้โจยบอยเนี่ยก็ปัจจุบันชอบเล่นเซิร์ฟ
อ๋อ ครับ อืม
นะครับ
เพราะนั้นไม้อาจจะไม่ได้แล้ว
คือ พอว่างจากงานปั๊บ คุณโจ้อยู่ทะเลนะครับเราก็จะเริ่มมีแว่นที่สปอร์ตมากขึ้น
อืม
นะครับส่วนตัวผมชอบกีฬาแข่งรถ
ครับ
นะครับเราก็เริ่มดีไซน์แว่นพลาสติกที่เราสามารถใส่เข้าไปในหมวกกันน็อกได้
อ
นะครับเพืราะว่าบางทีเวลาเราแข่งรถมันจะมีช่วงกลางวันใช่ไหมครับที่แดดร้อน
ม ครับ
แว่นกันแดดก็มีความสำคัญ ซึ่งบางที คนไทยเนี่ยเราอาจจะมองข้ามเรารู้สึกว่าแว่นกันแดดเป็น แฟชั่น นะครับเป็นแว่นสำหรับคนเท่ๆหรืออะไรบางคนอย่างสมัยก่อนเราอยู่ในพื้นที่มีคนใส่แว่นมาเราจะหันมองเขาจะโอ้โหเฮ้ยดาราหรือเปล่า
เฟี้ยวเฟี้ยว
อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือคนไม่เข้าใจว่าจริงๆฟังก์ชันของแว่นเนี่ยมีความสำคัญ นะครับอย่างเวลาที่เราออกแดดเนี่ยผิวเราจะเข้มขึ้นใช่ไหมครับเพราะว่าร่างกายเราเนี่ยเป็น defense mechanism ของร่างกายเป็นการปกป้องตัวเอง ผิวเราก็จะเข้มขึ้นการที่เข้มขึ้นเนี่ยเนื่องจากว่าแสงแดดเนี่ยมันไปกระตุ้นเม็ดสีทำให้เม็ดสีเนี่ยออกมาเพื่อปกป้อง ผิวหนังชั้นใน นะครับทุกครั้งที่เราออกแดดเราก็โดนแดดที่หน้าตาเราโดนไหมครับพี่
อืมโดน
ตาเราก็โดนแต่ว่า
นะโดนเยอะด้วยเพราะเราเป็นคนที่รับแสงไง
เราไม่สามารถจะทา SPF 50 ใส่ดวงตาได้
เอออะไรที่ตาได้อืม
นะครับเพราะฉะนั้นคือการป้องกันตัวเองของร่างกายเราก็เลยอุ๊ยโดนแดดขึ้นมานะครับร่างกายเราทำเหมือนผิวหนังเลยครับพี่แต่ทำเป็นลักษณะสร้างฟิล์มบางๆขึ้นมา เพื่อปกป้องกระบอกตาเพื่อปกป้องเลนตา อันนี้ครับพอมันสร้างวันละนิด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 ทำให้พอเราอายุ55 60เรามีปัญหาเรื่องต้อ
อ๋อต้อกระจกต้อหินนี่ยิ่งอันตราย
ใช่ต้อกระจก ใช่คนไทยอาจจะละเลยการใส่แว่นตา
ครับ
นะครับ เราก็เล็งเห็นประโยชน์
นี่คุณแบบพูดแบบมีความรู้ลึกจริงๆนะแสดงว่าก่อนที่คุณจะทำอะไรบางหลายๆอย่างออกมานี่คุณต้องศึกษาเอาแบบเอาละเอียดอ่ะ
ครับ ครับ โอเคสวยด้วยแล้วถ้ามีประโยชน์ด้วยเนี่ยก็
ครับ ครับ
ดีด้วยเหมือนคนใส่ก็รู้สึกว่ามั่นใจ
ครับ
ว่าแบรนด์ไทยก็ไม่ได้ขี้เหร่นะแต่
ไม่เลย
พอใส่แล้วเนี่ย
ผมอยากให้คุณผู้ชมได้ลองใส่ นะ
ครับ
เวลามันใส่แล้วมันมีความรู้สึกเฮ้ยโอ้โหดีใจอ่ะ
ครับ
ดีใจตรงที่แบบคุณภาพมันดีมันสู้แบบแบรนด์ต่างประเทศได้แน่นอนเลยวันนี้คนไทยทำแว่นกันแดดนะครับคุณทำมากี่ปีแล้ว
ครับ ใช่ครับ ปีนี้เข้าปีที่8แล้วครับพี่ครับ
ปีที่8 นะครับแว่นที่ขายดีที่สุดของคุณคือพวกแบบไม้หรือว่าแบบพลาสติก
ผม แว่นไม้เนี่ยครับจะเป็นเฉพาะกลุ่ม
เป็นรุ่นแรก
เป็นรุ่นแรกๆก็จะเป็นเฉพาะกลุ่มแต่ว่าทุกวันนี้ก็ยังมีคนที่ชอบแว่นไม้อยู่
ๆครับ
นะครับก็คือว่าอย่างผมยกอย่างมาริโอก็ใส่เป็นคนชอบแว่น
อ่า
เขาใส่แว่นพอใส่แว่นไม้ผมบอกโอ้โหใส่แบบใส่แว่นไม้ที่หล่อทะลุแว่นเลย
นี่นะครับ
อะไรอย่างนี้นะครับก็จะเป็นคนเฉพาะกลุ่มแว่นไม้ก็จะมี character แบบหนึ่ง
ครับ
นะครับแต่ว่าแว่นพลาสติกเนี่ยก็จะสมบุกสมบันใช้งาน
ผมขอลองใส่แว่นไม้ไปอันนี้ก็อาจจะไม่เข้าแนวคริสต์มาสนิดหนึ่งนั่นเนี่ย
ง่าย
<laughs> นะฮะ
<laughs> ก็จะสดใสนิดนึง ครับ
แต่ก็มีคนชอบอะไรแบบนี้เยอะนะครับแต่หลังๆนี่ก็จะเป็นแว่นพลาสติกแบบนี้ใช่ไหม
ครับผม คือใช่อันนี้ก็คือเหมือนกับว่าคนก็จะคุ้นเคยว่าเอ้ย
ครับ
บางคนจะเป็นกังวลว่าแว่นไม้มันหักง่ายไหมโอ้โหมีตั้ง7ชั้นเดี๋ยวชำรุดทรุดโทรมอะไรเงี้ย
คือหักง่ายหรือไม่หักง่ายไม่รู้อะแต่ต้องถามก่อนว่ามันแพงหรือเปล่าเพราะถ้ามันหักทีนึงก็จะเดือดร้อนราคาแพงไหมเอางี้ดีกว่า
ครับ ก็คือแว่น
อย่างแว่นไม้กับแว่นพลาสติกอะไรแพงกว่ากัน
อย่าง แว่นไม้แพงกว่าครับเพราะว่ามันเป็น handmade
ใช่ใช่
แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าแว่นไม้แต่ละอันเนี่ย รุ่นเดียวกันสีเดียวกันแต่ว่าลายไม้ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันทำยากอย่างที่คุณบอกไง
เพราะฉะนั้นคือแต่ละอันเนี่ยเราก็จะได้ความ
ขอถามได้ไหมอย่างอันหนึ่งนี่ราคาเท่ากันไหมหรือว่าต่างกัน
uniqueness ก็จะต่างกันเล็กๆน้อยๆครับพี่ก็อยู่ในระดับ 4,000 กว่าบาท
4,000 กว่าบาท
ใช่ครับ
นะครับต่อหนึ่งอันแต่ถ้าเปรียบเทียบกับแว่นต่างประเทศอันนี้ถูกกว่ากันเยอะนะ
ใช่ครับ ครับผม แต่ว่านี้ของเราเป็น handmade ครับพี่
ยิ่งแว่น handmade ที่ต่างประเทศที่ต้องมีหลักหมื่นนะ
ครับ ครับผม
ของคุณ 4,000
ครับ
นี่ก็ถือว่ากำไรไม่มากเอางี้ดีกว่าใช่ไหม
ครับผมก็เหมือนกับว่าก็อย่างที่เรียนพี่อาร์มไปครับว่าเราก็ทำ passion อยากมีแบรนด์อยากมีแบรนด์อยากมีแบรนด์เป็นของตัวเองและอย่างที่ผมเนี่ยครับอย่างที่พี่อาร์มเห็นตรงนี้ครับเป็น
พยายามอยาก
DECK Fun Glasses ครับผมคือเรา
แว่นเพื่อความสุขสนุกสนาน
สนุก ใช่ใช่อันนี้เป็นคุณโจ้โจยบอยเป็นคนคิด
ครับ
ก็นั่งประชุมมันอยู่อะไรเงี้ยครับแบบ เราได้นี่ละแล้วก็เฮ้ยเราจะเป็นไงโจ้ เพราะโจ้เขามีเพลง Fun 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 สมัยก่อนที่เป็นเพลงดังมาก
ครับเขาเป็นคนสนุกสนานอยู่แล้วนะครับ
นะครับ ใช่ใช่เขาก็บอกว่าเฮ้ยเนี่ยใส่แว่นมันสนุกก็เลยเป็นชื่อ Fun Glasses
ดีนะดี
เวลาที่เราเรียกก็จะเป็น DECK Fun Glasses เป็นแว่นที่คุณใส่แล้วมีความสุข
ครับ อย่างแว่นพลาสติกเท่าไหร่
แว่นพลาสติกเนี่ยครับพี่ก็เอาจริงเลยนะพี่เริ่มตั้งแต่999
ครับ
บาท
เฮ้ย
ครับผม
999
คือ
อ่ะอย่างที่ผมถือเท่าไหร่
999 บาท
ได้เหรอ
ก็คือเรามีตั้งแต่999 บาท 1,450
อันนี้คือเซลล์อยู่ป่ะหรือว่าปกติก็เริ่มต้นราคานี้อยู่แหละ
คือจริงๆต้องบอกว่าธุรกิจเนี่ยสมมติคนมองภาพธุรกิจนะครับมันก็จะมีช่วงดีช่วง
ครับ
drop เราผ่านช่วงโควิดมานะครับคุณต่อกับพี่เต้ยเนี่ยเป็นเจ้าของ Time Deco
อ๋อเขาก็มีช่องทางการจัดจำหน่าย
เขาก็มีขายนาฬิกาทั่วประเทศเนี่ยครับ30 กว่าแบรนด์
อ๋อนาฬิกากับแว่นก็ไปด้วยกันได้
เราก็เลยบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราจะก้าวกระโดดนะแทนที่เราจะ หาช่องทางการจำหน่ายเนี่ยบอกว่า โจ้กับผมเนี่ยโอ้โหคงต้องสงสัยต้องขับรถ
ต้องใช้เวลาสักพัก
ใช่ก็เลยคุยกับคุณต่อคุณต่อเฮ้ยน่าสนใจ พี่เต้ยก็ happy เฮ้ยชอบ ก็เลย มีอีก partner หนึ่งเข้ามานะครับ เราก็เลยมีสินค้า มี brand ambassador มีช่องทางการจัดจำหน่ายทั่วประเทศ อันนั้นก็เป็นช่วงที่
มันก็เลยแข็งแรง
แข็งแรง
แต่มันก็คือพื้นฐานเวลาคุณทำธุรกิจก่อนที่คุณเริ่มคุณต้องดูองค์ประกอบในบ้านคุณก่อนว่าคุณมีความพร้อมแค่ไหนถ้าคุณมีความพร้อมทั้งหมดแล้ว
ครับผม ครับ ครับ
มันก็ลดความเสี่ยงไปได้เยอะ
ครับ
แล้วสามารถทำให้แบรนด์ประสบความสำเร็จได้อย่างแบรนด์ที่คุณทำอยู่
ครับ
น่าสนใจมากๆเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาสำหรับเรื่องแว่น DECK อนาคตของเขาก็ยิ่งน่าสนใจมาดูว่าแบรนด์ของเขาสามารถจะก้าวไปสู่ในระดับโลก สู้กับแบรนด์อื่นๆในระดับโลกได้หรือไม่สักครู่หลังโฆษณาครับ
สนับสนุนโดยแกรนด์สปอร์ต
ชลบุรีจ๋าฉันมาแล้วจ้า มหกรรมอาหารแห่งตำนานความอร่อย ลิ้นติดโปรแฟร์ อิ่มหนำสำราญ 66 ยกร้านดังร้านอร่อยจากกทม และทั่วทุกภาคมาหาถึงที่ตามเสียงเรียกร้องกว่า 1,000 เมนู อาทิ อุไรรัตน์เชียงใหม่ เอกอร่อยพริกแกงใต้ กุ้ยช่ายมหานคร สามพี่น้องขนมไทย ขนมไข่เมืองนนท์พรกมลทองม้วนสด ปุ๊เรือสามลำ ขาหมูกรอบ by เชฟเดย์ข้าวเกรียบเห็ดหอมนายเกาะ ทัวบางนารา บ้านปะทูมหาชัย เจ๊พริกกุ้ยช่ายตลาดพลู ยำดาวยั่ว by เจ๊ดารา ปินมณีปลาส้มไร้ก้าง โชคอำนวยซูชิ เต๋าลุยสวน หมูกระด้ง เบคอนทอดน้ำปลาเป็นต้น เพื่อให้พี่น้องชาวชลบุรีได้อิ่มหนำสำราญแบบจัดเต็ม แถมยังสบายกระเป๋า พร้อมมีโปรโมชั่นทุกร้าน 26 พฤษภาคมถึง 1 มิถุนายนที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลชลบุรี
ช่วงสุดท้ายในรายการของเราในวันนี้กับเจ้าของแบรนด์แว่นสัญชาติไทยที่มีชื่อว่า DECK เราอยู่กับคุณพลัม
ครับ ครับ
คุณพลัมครับแว่นสัญชาติไทยแข่งขันกับแว่นในระดับโลกที่เรารู้จักกันอยู่แล้วได้ไหม
ครับผม คือในมอง
เอาคุณภาพก่อนในแง่คุณภาพ
เอาอย่างนี้ในแง่คุณภาพ 100%ครับ
สู้ได้
สู้ได้
ราคา
ราคา ยิ่งกว่าได้
เราถูกกว่าเยอะ
ถูกกว่าเยอะ
เราถูกกว่าถูกจริงๆอย่างแว่นที่ผมถืออยู่เนี่ยเริ่มต้น999
นะครับ ใช่
บาทสำหรับแว่นที่เป็นพลาสติกแพงสุดใน
ใช่ ครับผม
ระดับพลาสติกนี่เท่าไหร่
3,900 ครับ
อันไหน 3,900
ก็คือว่าอันที่พี่อาร์มถืออยู่นี่มันจะมีใช่มี
อันนี้
detail จะมีเรื่องของโลหะเข้ามา
เดี๋ยวขอใส่ 3,900 กับ
มีเรื่องของ ครับ คือเลนส์แบบชิ้นเดียวอะไรเงี้ยครับขั้นตอนการผลิตอะไรเงี้ยครับมันจะมีวัสดุที่เพิ่มมากขึ้น
999 ว่าประมาณไหน โทษนะจริงๆผมก็แบบไม่รู้สึกแตกต่างนะ
ครับ ครับ
มีความรู้สึก fitting เหมือนกัน
ครับ
นะครับ เลนส์ก็คุณภาพ
ครับ
ใกล้เคียงกัน
มันจะเป็นเหมือนกับว่าอย่างขาข้างในมีโลหะสอดอยู่อันนี้มีอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ๋ออันนี้อาจจะยากกว่าทำมาอาจจะยากกว่า
ใช่ใช่
นะครับ
ครับ มันก็จะมีเรื่องของการผลิตเรื่องของ
ครับ 999กับ 3,000 กว่าบาท
ครับ
นะแต่ถ้าเป็นแว่นไม้นี่เริ่มต้นจาก 4,000 กว่าบาทมีแพงสุดของคุณนี่คือเท่าไหร่
ครับผม
อันไหน
6,250ครับคืออันนี้ครับพี่ครับ
อ๋ออันนี้หลากสีหลากสี
หลากสีก็คือว่าไม้นี่มันจะยากกว่า
ทำยากตั้งแต่ตอนไม้แล้ว
คือตรงนี้มันจะเป็นไม้แนวนอน
แหมผมก็เข้าใจหยิบนะหยิบอะไรนี่คือแพงสุดของเขาหมดเลยนะเนี่ย
อันนั้นจะเป็น ไม้แนวตั้ง ครับผม
ครับ อืม
ครับ
อืมอ๋อเข้าใจเลยแต่นี่ที่ดีคือเขาแบบคิดไว้หมดทำไว้หมดนะเพราะพวกคุณชอบแว่นอยู่แล้วด้วยป่ะ
ใช่ใช่ ครับขาสปริง ครับใส่สบาย คือโจอี้บอยเนี่ยใส่แว่นตลอดเวลา
อืมอืม
นะครับใส่แว่นตลอดเวลาเพราะฉะนั้นคือ
แบบ
มันเป็นเหมือนผมเหมือนคนใส่แว่นนะครับเหมือนคนใส่แว่นสายตา คนใส่แว่นสายตาเนี่ยจะเข้าใจ
อืม
นะครับว่าการใส่แว่นตลอดทั้งวันเนี่ยมันทั้งกดจมูกทั้งมันล้า
อืมอืม
เจ็บหูอะไรเงี้ยครับเราก็เอาตรงนั้นมาใช่
อืม มันต้องให้ใส่สบายมันต้องให้ใส่สบาย
แต่ว่าคือแว่นสายตาเนี่ยครับเลนส์ที่ดีที่สุดต้องเป็นเลนส์กระจกถูกไหมครับพี่
ครับ ใช่อันนี้เป็นเลนส์พลาสติกที่สำคัญคือเลนส์ต้องดี
เป็นพลาสติก ใช่ครับ
อันนี้เลนส์คือแบบรู้เลยอะมองแบบไฟมองอะไรอย่างเงี้ยดีนะครับอันนี้แพงไหม
อันนี้อยู่ที่ 1,450 บาท
ไม่แพงนะ
ครับ
ไม่แพงราคาแบบจับต้องได้
จับต้องได้
แล้วราคาอย่างนี้คุณ ไม่คิดว่ามันถูกไป
คือผม
อยากให้คนได้ใช้
คือโจ้อ่ะเขาบอกว่าอันนี้เขาพูดในรายการเลยนะครับพี่เขาบอกว่าเขาอยากจะทำแว่นสัญชาติไทย
อืม อืม
คุณภาพดี ในราคาที่คนไทยจับต้องได้
ครับ
นะครับ
ซึ่งคุณก็จะกำไรน้อย อย่างแว่นอันนึงแบบกำไรไม่เยอะ
เราได้กำไรน้อย ไม่เยอะ
แว่นของคุณขายที่ไหนบ้าง
ก็คือว่าปัจจุบันนี้ครับเรามีออฟไลน์ก็คือมี shop เนี่ย11 สาขา
เป็น shop ของ DECK เลย
ใช่ก็จะเป็น shop ที่เราร่วมกับ
อ่า
Time Deco
อ่าครับ
นะครับคือก็จะมี 11 สาขาเนี่ยก็อาจจะ
ตามห้างสรรพสินค้า
ตามห้าง สรรพสินค้าครับผม
ครับ แต่เดี๋ยวนี้คนเขาชอบซื้อออนไลน์
ทั่วไป ครับออนไลน์นี่คือว่าเป็นช่วงที่เราปรับตัวในช่วงของโควิดนะครับแล้วก็เริ่มมีมาทำออนไลน์มากขึ้นเริ่มเข้าใจผู้บริโภคทางออนไลน์มากขึ้นว่า
ครับ ครับ แต่จริงๆซื้อแว่นทางออนไลน์ก็ยากเหมือนกันนะเพราะว่าคือพอดีแบบเอ้ยชอบอันนี้นะเห็นแล้วแบบน่าจะสวยเอามา
ยากมาก ยากมาก ครับผม ยากมาก
ไม่เข้าใส่แล้วไม่เข้าอยากเปลี่ยนได้ไหมซื้อทางออนไลน์
ใช่ คือในส่วนของออนไลน์เนี่ยครับเรารับประกันปีหนึ่ง ทุกกรณี
อ่า ครับ
นะครับผม
คำว่ารับประกันปีหนึ่งคือหมายว่าเอาไปใส่แล้ว2 อาทิตย์รู้สึกไม่เข้า
มาจัดการเล็กน้อย
ส่งมาเปลี่ยนได้
ได้
อนาคตจะได้เห็นแบบ DECK ไปแบบขาย CLMV ก่อนขายเอเชียขายทั่วโลกได้ไหม
ก็คือว่าตอนนี้เรามีที่ลาว
อ๋อ
นะครับ ซึ่งคุยกันจบเรียบร้อยเราก็กำลังจะมีเหมือนกับว่าเป็น
ช็อปที่นู่น
ช็อปนะครับที่เวียงจันทร์โอ้ครับพี่ขอบพระคุณครับ
โหดีใจด้วยดีใจ ดีใจจริงๆดีใจจริงๆคุณนำพาความสำเร็จของคนไทยไปสู่สายตา
ครับผม
คนต่างประเทศ
ครับ
ไปถึงทั่วโลกได้อันนี้คือความใฝ่ฝันของคนไทยทุกคนไม่ใช่แค่ผม นะครับและมันก็เป็นความภูมิใจร่วมกัน
ครับ คือมันเหมือนกับว่าอยากจะเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการ
ครับ
นะครับว่าคุณลงทุนทำโฆษณาในเมืองไทยแล้วเนี่ย สิ่งที่คุณไม่รู้คือเพื่อนบ้านน่ะเขารับรู้
ดูด้วยดูด้วย
ใช่เขารับรู้ผลิตภัณฑ์ของคุณ
ครับ
แล้วก็คือเหมือนกับว่าเราก็อย่างโจ้ใส่แว่นบอยเพื่อนๆโจ้ใส่แว่นให้อะไรอย่างเงี้ยครับได้รับความเมตตาจากพี่อาร์มมีดาราช่อง 3ใส่ให้
ครับ โอ้ไม่บังอาจคุณดังของคุณอยู่แล้วครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วมันก็ถูกส่งไป เพื่อนบ้านเราเห็นก็เอ๊ะ ติดต่อเราเข้ามาว่าอยากได้ว่าเอ๊ะ
อยากได้อยากซื้อ ครับ
พอเขาเห็นราคาเห็นอะไรเงี้ยคือผมก็มองว่าจริงๆแล้วเนี่ย คนเราให้ความสำคัญกับคุณภาพของสินค้า ในราคาที่เหมาะสม
ครับ
นะครับ
เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยด้วยกันที่เขาคิดแล้วก็ทำแว่นสัญชาติไทยออกมา Facebook ที่ขึ้นอยู่หน้าจอคุณในขณะนี้คือ
ครับ
Facebook
DECK Thailand Fanpage ครับ
นะครับแล้วก็ถ้าคุณมีไปเห็นคุณภูมิใจด้วยว่า DECK เนี่ยเป็นแว่นของคนไทยสักวันหนึ่งอาจจะดังเหมือนกับแว่นที่เขาดังๆอยู่ในระดับโลกได้
ครับ ครับ
นะครับอยากฝากอะไรเพื่อนๆที่ชมเราคุยอยู่ในวันนี้
ก็คือว่าอย่างที่เมื่อกี้พี่อาร์มถามว่าเรากำลังแข่งกับใครอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ ผมก็จะบอกว่าจริงๆแล้ว ผมไม่ได้แข่งกับใครนะ
ครับ
ผมท้าทายความสามารถคือเราแข่งกับตัวเองว่าเราจะทำของดีได้ไหมเราจะทำของในราคาที่ดีเหมาะสมได้ไหม
ครับ
ครับเราก็คือแข่งกับตัวเองว่าเราจะพัฒนา ของดีมีคุณภาพในราคาที่คนไทยซื้อแล้ว
จับต้องได้เอาตรงนี้ให้ได้ก่อนนะครับวันนี้ขอบคุณทุกเรื่องราวที่มาพูดคุยกับเราในวันนี้ครับคุณพลัมชนัทภัคเวโรจน์ครับขอบคุณครับพลัมครับ
จับต้องได้ ใช่ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เวลาทางช่อง3หมดลงแต่เพียงเท่านี้วันนี้ขออนุญาตใส่แว่นปิดท้ายหน่อยนะครับให้ผู้ชมได้ภาคภูมิใจไปร่วมกันกับการมีแว่นเป็นสัญชาติไทยของเราเองถ้าสนใจก็ลองเข้าไปดูใน เพจ Facebook เนาะที่ขึ้นอยู่หน้าจอคุณผู้ชมอยู่ในขณะนี้และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคุณผู้ชมจะมีแรงบันดาลใจที่จะทำธุรกิจของคุณผู้ชมให้ประสบความสำเร็จอย่างที่แขกรับเชิญของเราหลายๆคนได้ทำและส่งต่อแรงบันดาลใจนี้ให้กับคุณผู้ชมวันนี้ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ส่วนคุณผู้ชมที่อยากชมการพูดคุยต่อสามารถจะชมได้ผ่านทาง
ครับ
YouTube Channel Search Group Official นะครับวันนี้เวลาหมดลงแต่เพียงเท่านี้ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ